สิ ลองดูดิ
เขาบอกว่ารักก็แต่ผมเอ้ยแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน
อ่าไม่ได้ดีถามไปถึงนะพี่
เขาเป็นศิลปิน
เออต้องนิดนึงเอาใหม่ดิอีกรอบนึง อีกรอบนึงอ่ะ อ่ะร้องด้วย
เขาบอกว่ารักก็แต่ผมผมไม่ต้องเวฟด้วย ใจจะได้ สักท
จะเป็นหมอลำไหมี
บอกว่ารัก แบบนั้นจนวันนี้ก็เป็นปีจะไม่มีเวลาใครได้ไงโอ้
แล้วสุดท้ายหอมนางเอก
นี่ยังมอง
หอมนางเอกหอมจริงปะ
หอมหอมจริง
หอมจริงด้วยได้กำไรเลย ไปเลยค่าตัวก็ได้
หอมจริง หอมจริงแล้วคือตัวตนเลย
ยอมค่าตัวก็ได้ไปอ่ะ
แม่รู้
เขาเขาบังคับผมก็บอกอยู่
ไม่แต่มันเนียนมากมันเหมือนเต็มใจมากแบบ
เพราะว่ากลับมาแม่งความสุขมากเลย
ก็เหมือนกันทั้งนั้นแหละ
ฮะ
เหมือนกันทั้งนั้นแหละ
เข้าตัวเลย ไป
อะไรยังไง
สิ ลองดูดิ
เขาบอกว่ารักก็แต่ผมเอ้ยแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน
อ่าไม่ได้ดีถามไปถึงนะพี่เออต้องนิดนึงเอาใหม่ดิอีกรอบนึง
เขาเป็นศิลปิน
อีกรอบนึงอ่ะ อ่ะร้องด้วย
เขาบอกว่ารักแต่ผมผมไม่ต้องเวฟด้วย ใจจะได้ สักท
จะเป็นหมอลำไหมี
บอกว่ารัก แบบนั้นจนวันนี้ก็เป็นปีจะไม่มีเวลาใครได้ไงโอ้
แล้วสุดท้ายหอมนางเอก
นี่ยังมอง
หอมนางเอกหอมจริงปะ
หอมหอมจริง
หอมจริงด้วยได้กำไรเลย ไปเลยค่าตัวก็ได้
หอมจริง หอมจริงแล้วคือตัวตนเลย
ยอมค่าตัวก็ได้ไปอ่ะ
แม่รู้
เขาเขาบังคับผมก็บอกอยู่
ไม่แต่มันเนียนมากมันเหมือนเต็มใจมากแบบ
เพราะว่ากลับมาแม่งความสุขมากเลย
ก็เหมือนกันทั้งนั้นแหละ
ฮะ
เหมือนกันทั้งนั้นแหละ
เข้าตัวเลย ไป
อะไรยังไง
สิ ลองดูดิ
เขาบอก
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับ ศิลปช่วงศิลปินบันเทิงศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบนะคะ น่ารักทั้งสองคนเลย สองพี่น้องศิลปินยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะ โด่งดังนะคะ เมื่อสองศิลปินเจอกันโด่งดังนะคะ ยี่สิบหก ธันวาที่ผ่านมานี่ฟัง และรับชมกันนะคะ ว้าว น่ารักจริงๆนะคะ อืม ดูไปยิ้มไปอีกแล้วค่ะพ่อพ่อแม่แม่จ๋านะคะ ดูไปแล้วมีความสุขนะคะ อืม ขอบคุณคลิปมาก เจ้าของคลิปมากนะคะ ขอบคุณแม่เดือนนะคะ ที่ดูแลลูกๆดีมากนะจ๊ะ
ใจมากแบบ
เพราะว่ากลับมาแม่งความสุขมากเลย
ก็เหมือนกันทั้งนั้นแหละ
ฮะ
เหมือนกันทั้งนั้นแหละ
เข้าตัวเลย
เข้าตัวเลยเหรอ
ไป
อะ อะไรยังไง
ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ
สิ ร้องด้วย
เขาบอกว่ารักก็แต่ผมเอ้ยแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน
อ้าวไม่ได้ดีถามไปถึงแล้วพี่เออต้องนิดนึงเอาใหม่ดิอีกรอบนึง
เขาเป็นศิลปิน
อีกรอบนึงอ่ะ อ่ะร้องด้วย
เขาบอกว่ารักก็แต่ผมผมไม่ต้องเวฟเลยหมดใจ
คนนั้นดิ้นใหญ่เลยเอลดี
นี่เป็นหมอลำแล้ว
บอกว่ารัก แบบนั้นจนวันนี้ก็เป็นปีจะให้พี่ไปรักใครได้ไงโอ้
แล้วสุดท้ายหอมนางเอก
นี่ยังบอก
หอมนางเอกหอมจริงปะ
หอมหอมจริง
หอมจริงอุ๊ยได้กำไรเลย ไปเลยเอาค่าตัวก็ได้
หอมจริง หอมจริงแล้วคือตัวตนเลย
ไม่ต้องค่าตัวก็ได้ไปอ่ะ
แม่รู้
เขาเขาบังคับผมก็บอกอยู่
ไม่แต่มันเนียนมากมันเหมือนเต็มใจมากแบบ
เพราะว่ากลับมาแม่งความสุขมากเลย
ก็เหมือนกันทั้งนั้นแหละ
ฮะ
เหมือนกันทั้งนั้นแหละ
อ่ะเข้าตัวเลย